สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆเออ ก็วันนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วก็จะพาเพื่อนนะครับมาเที่ยวอีกแล้วนะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่สอนไลโฮมสเตย์นะเพื่อนนะก็ตั้งอยู่ในอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
Okay.
ก็ เป็นที่กางเต็นท์อีกหนึ่งที่เลยที่วิวสวยมากๆอ่า ค่าบริการก็แค่คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะอืม หลังจากเพื่อนๆเข้ามานะครับก็ติดต่อด้านขวามือได้เลยเป็นจุดลงทะเบียนนะครับอืมค่ากางเต็นท์ก็แค่คนละหนึ่งร้อยบาทหรือว่าใครจะนอนห้องพักก็สามารถนอนได้นะอืมก็ค่าที่พักหลักร้อยนะวิวนี่หลักล้านเลยเพื่อนๆอ่า เขาล้อมรอบเลยตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำสียัดนะครับหรือที่เขาเรียกว่าเขื่อนสียัดนั่นแหละอืม ก็แถวนี้ก็จะมีที่เที่ยวนี่เยอะแยะมากมายเลย มีน้ำตกเออมีเขื่อนสียัดที่เที่ยวนะใครจะไปตกปลาอ่าล่องเรืออะไรก็โอ้โหกิจกรรมเยอะมากๆตอนนี้เรากำลังจะลงไปกางเต็นท์นะเพื่อนๆนะ วิวแบบสวยมากๆเพื่อนๆอืม ก็ค่ากางเต็นท์หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆต่อคนนะ อืม วิวนี่แบบหลักล้านเลยค่าที่พักหลักร้อยเอง แล้วห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับใครที่มานอนเต็นท์เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าใครนอนห้องพักนะครับก็มีห้องน้ำในตัวนะครับอืม ก็บรรยากาศดีครับเพื่อนๆใครที่มาหน้าหนาวนี่แบบ ที่นี่แบบเย็นมากๆนะท่าตะเกียบฉะเชิงเทราเนี่ยเหมือนแบบ อยู่ในแบบป่าป่าล้อมรอบเลยเพื่อนแบบอุดมสมบูรณ์มากๆที่นี่อืม กิจกรรมก็แบบเยอะมากๆเลยนะ ก็เขาจะให้เราอ่าลงไปกางเต็นท์นะครับในอ่างเก็บน้ำแบบนี้เลยอืม ก็ขนาดผมนะครับมากางเต็นท์นะครับในหน้าร้อนนะก็ คนก็พอสมควรเลยนะเพื่อนๆนะแต่ก็ไม่ถือว่าเยอะไปนะ ก็ถ้าแนะนำจริงๆก็มาหน้าหน้าหนาวดีกว่าเนาะอากาศดีครับเพื่อนๆ แต่พูดถึงว่าตอนกลางคืนนะอากาศก็เย็นนะที่นี่นะ ไม่ถือว่าร้อนนะครับ มีไฟฟ้าให้ใช้อ่า เล่นน้ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตกปลาได้โอ้โหทำกิจกรรมได้เยอะแยะมากมายเลย อืม เป็นที่พักผ่อนอีกหนึ่งที่เลยที่วิวแบบ สวยมากๆครับเพื่อนๆอ่า โอเคครับถึงจุดหมายแล้วเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันอ่า
Wow.
ก็สิ่งแรกนะที่ต้องทำนะในการมากางเต็นท์นะเพื่อนๆนะก็คือ อากาศแบบนี้นะต้องกาง flysheet ก่อนนะเพื่อนๆนะร้อนมากๆเลยอ่า แล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะก็ต้อง ขึงให้ดีนะเพื่อนๆนะตอกสมอให้ดีไม่งั้นเดี๋ยวลมจะเอาไปกินนะครับ ก็กาง flysheet นะครับ อันนี้ก็กางแบบง่ายๆนะครับตั้งเสาสองเสาอ่า แล้วก็ดึงสมอเอานะครับ flysheet ก็ราคาไม่แพงนะเพื่อนๆแบบถูกๆก็มีสองสามร้อยเนาะแล้วแต่ความยาวนะครับ ก็กันร้อนได้ดีเลยอ่าสำหรับใครที่ชอบกางเต็นท์แบบนี้นะ อืมเอาไว้แบบนั่งพักนะครับกินข้าวกันอะไรกันเนาะอืมก็กาง flysheet กันเนาะจะได้มีที่นั่งเล่นครับเพื่อนๆตอนนี้ก็กาง flysheet เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนะ คราวนี้ก็ไม่ร้อนแล้วมีที่นั่งเล่นด้วยนะ อันนี้คืออาหารเย็นของเราอ่า ผมก็จะเอาอาหารมาทำเองนะครับก็เป็นเสน่ห์นะ ในการแคมปิ้งนะเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นหนูนานะครับ ก็ใครที่ชอบกินนะก็เอามาผัดเผ็ดได้นะ เอามาย่างก็ได้ได้หมดเลย ก็เป็นของป่าเนาะอันนี้เป็นแบบหนอนเนาะ ถุงละห้าสิบเองอะ่ะผมไปซื้อมา จากตลาดนายาวนะครับ อำเภอสนามชัยเนาะอืมเป็นตลาดป่านะครับ อันนี้ก็หนูอีก นี่ ของกินเยอะเลยอันนี้ที่เด็ดเลยครับรังผึ้งนะเพื่อนๆอ่า อันละห้าสิบบาทเองอะ่ะผมก็จะเอามาย่างนะแล้วมันก็จะหอมนะเพื่อนๆเป็นผึ้งป่านะครับ ของชาวบ้านเขาเนาะอืมสดมากๆอ่ะ อันนี้ครับเป็นปลาพวกตัวเล็กนะ เอามาต้มยำเอามาทำห่อหมกอะไรได้นะอืม อันนี้คือวิวมุมสูงครับเพื่อนๆดู สวยงามมากๆอืม ก็โอเคเลยนะ ก็ ค่าที่พักหลักร้อยนะครับวิวนี่แบบ หลักล้านเลยก็ว่าได้นะเพื่อนๆนะก็เป็นอีกหนึ่งที่เลยที่แบบ วิวสวยมากๆครับอ่า นี่ก็คือเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างครับก็คือการตกปลานะอ่ามากางเต็นท์ริมน้ำแบบนี้นะครับ ตกปลาได้เล่นน้ำได้นะครับอ่าพาลูกพาหลานมาพักผ่อนเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับประมาณสี่โมงเนาะ วิวสวยมากๆเพื่อนๆโอ้เขาล้อมรอบเลย หลังจากกางเต็นท์เสร็จเนี่ยก็สามารถไปเที่ยวที่อื่นได้นะตรงนี้ก็ มีอ่างเก็บน้ำสียัดเนี่ยนะสันเขื่อนนะไปถ่ายรูปกันได้นะ ศาลเจ้าพ่อเขากานะศักดิ์สิทธิ์มากๆนะที่นี่เนาะอืม น้ำตกก็มีนะครับก็คนก็เริ่มมาหลายเต็นท์แล้วเนาะอืม ก็เดี๋ยวผมนะครับจะพาชมบรรยากาศโดยรอบนะก็มีเต็นท์สวยๆหลายเต็นท์เลยอ่า ติดไฟบ้างอะไรบ้างนะตกแต่งเต็นท์กันเนาะ อืมที่นี่ก็ มีไฟฟ้าให้ใช้นะก็เตรียมสายไฟมานะครับ ก็อากาศดีมากๆครับเพื่อนๆเออ กางเต็นท์แล้วก็ตกปลาได้นะอะไรได้โอ้ปิ้งย่างกันแบบ สบายๆเลยเต็นท์นี้สวยมากครับเพื่อนๆอืมแบบคลาสสิกมากๆอ่ะ มาแบบรถเบนซ์รถคลาสสิกอีกนะอืมสวยงามมากๆครับ มีโคมไฟด้วยเออ ก็แบบได้ feel สุดๆนะเพื่อนๆนะใครที่ชอบแบบแนวแคมปิ้งแนวพักผ่อนแบบนี้นะ แล้วใครที่มีรถบ้านนะครับก็สามารถขับลงมาได้เลยนะเพื่อนนะ ขับมาพักผ่อนด้านล่างได้เลย สะดวกสบายมากๆนะเหมาะแก่ทุกสายเลยครับไม่ว่าจะรถบ้านหรือว่าใครจะชอบกางเต็นท์นะครับสามารถ ใช้ลานกิจกรรมตรงนี้ได้เนาะพอมืดนะครับโอ้โหเต็นท์แต่เต็นท์ก็จะเปิดไฟนะมีไฟตกแต่งกันมาทุกเต็นท์เลย อ่า ก็จะได้บรรยากาศนะครับเหมือนเรามาพักผ่อนนะเพื่อนๆนะอืม แล้วก็ทำกับข้าวกินกันอ่าเปลี่ยนที่ดื่มเนาะอะไรแบบนี้เนาะ ก็แบบได้บรรยากาศสุดๆอ่าอันนี้ก็คือหนูย่างนะไก่ย่างอ่าตำถั่วนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าอ่าใครจะเตรียมอะไรมานะ อืม ก็ถือว่าโอเคเลยนะคนละร้อยเท่านั้นน่ะอืมค่าที่พักแบบถูกมากๆครับเพื่อนๆอืม อันนี้คือไส้กรอกย่างนะครับผมก็เตรียมมาหลายเมนูเลยครับเพื่อนๆนะ อันนี้ก็คือการตกแต่งไฟนะครับของเต็นท์ผมเนาะ ก็ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ดวงหนึ่งก็ไม่กี่บาทนะครับไม่กี่สิบบาทเท่านั้นเองอืม บางบางบางยี่ห้อมีลูกเล่นด้วยนะเป็นไฟกระพริบอะไรก็ว่าไปเนาะ โอเค ก็ได้ feel สุดๆเนาะ อ่ามาดูมุมสูงกันบ้างนะครับตอนเย็นๆแบบนี้นะอืม บรรยากาศก็ดีมากๆครับเพื่อนๆคนก็ไม่ถือว่าเยอะไปนะเพื่อนๆอืมกางได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะแล้วแต่เราเนาะ บรรยากาศดีมากๆก็ลองมาดูเนาะใครที่หาที่กางเต็นท์ที่แคมปิ้งที่พักผ่อนนะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะ ก็แนะนำอีกหนึ่งที่แล้วกันสอนไลโฮมสเตย์นะอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ใครผ่านมาก็ลองมาเที่ยวกันดูแล้วกันนะค่ากางเต็นท์แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเพื่อนๆนะ บรรยากาศดีมากๆโอเค